สวัสดีครับแฟนบอลไทยแล้วก็ครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่าน ก็เป็นข่าวค่อนข้างจะฮือฮานะครับในวันนี้ที่มีกระแสข่าวว่าทาง สมาคมฟุตบอลของ เกาหลีนะครับ อาจจะมีมติ ในการที่จะลงโทษสอง นักเตะซูเปอร์สตาร์ของเกาหลีนะครับคือ ซนฮึงมินและก็อีคังอิน ในกรณีที่ มีปัญหามีเรื่องมีราวกันในแคมป์ในช่วง ระยะเวลาที่ทำการแข่งขันเอเชียนคัพที่ผ่านมานะครับ จากเหตุการณ์ที่ อีคังอินเองเนี่ย ได้ลุกออกจาก โต๊ะอาหารนะครับออกมาเล่น ปิงปองหรือเทเบิลเทนนิสนะครับ ทำให้ ซนฮึงมินเนี่ยรู้สึก อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยได้นั่งคุยกันก่อนใน นัดที่จะต้องพบกับจอร์แดนในนัดสำคัญเพื่อให้ทุกคนมี ทุกคนในทีมเนี่ยมี ปฏิสัมพันธ์มีการแลกเปลี่ยนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับได้เปิดเผยมาจากหนังสือพิมพ์เดอะซันนะฮะในระยะต่อมาทำให้เราทราบว่า ได้เกิดมีการมีปากมีเสียงกันระหว่างซนฮึงมินและก็อีคังอินนะครับ โดยบางกระแสข่าวก็บอกว่าซนฮึงมินเข้าไปห้ามปรามในการทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วก็อีคังอินเองก็ได้ออกมาแถลงข่าว แสดงความเสียใจและขอโทษแฟนบอลทุกคนนะครับว่า ได้กระทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่เหมาะสม ต่อนักเตะรุ่นพี่ อย่างซนฮึงมินนะครับ ซนฮึงมินเองก็ได้รับบาดเจ็บนะครับที่นิ้วมือนะครับ จนกลับไปแข่งขัน กับต้นสังกัดคือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ อังกฤษก็ยังเห็น การพันนิ้วนะครับได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นลักษณะทีมคล้ายๆทีมแตก ทีมแตกที่ว่าก็หมายถึงว่าสภาวะจิตใจภายในทีมเนี่ย ก็เกิดรอยร้าวนะครับในการที่จะมีเรื่องมีราวกันถึงแม้จะมีการออกมาขอโทษขอโพยกัน แต่ว่าคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนพอสมควรครับภายในทีมชาติเกาหลี แล้วก็มันก็ส่งผลเป็นประเด็นหนึ่งนะฮะทำให้ สมาคมฟุตบอลเกาหลีเนี่ยได้ปลด จอร์เกนคลินส์มันนะครับ โค้ช ทีมชาติเกาหลีนะครับออกจากตำแหน่งหลังจากที่คลินส์มันเนี่ย หลังจากที่พาทีมไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพแล้ว ได้กลับมาที่ประเทศเกาหลีกับทีม อยู่ที่นั่นได้เพียงสองวันก็ได้บินกลับแคลิฟอร์เนียคือสหรัฐอเมริกานะครับ บ้านพักเขา โดย สร้างความกังขานะครับให้กับแฟนบอลแล้วก็สมาคมฟุตบอลเกาหลีอย่างยิ่งเพราะว่าผลงานในการแข่งขันที่เอเชียนคัพเนี่ย สร้างความผิดหวังนะครับที่ ชาวเกาหลีเนี่ยอยากจะให้ทีมชาติเกาหลีเนี่ยไปในรอบลึกมากกว่านี้ นะครับเพื่อที่จะ ได้เป็นแชมป์นะครับในรอบหลายสิบปีแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จมาแพ้ ตกรอบ นะครับโดยที่ทุกคนเนี่ย ไม่พอใจกับผลงานของจอเอ่อจอเกนคริสมัน แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ ระหว่างซนฮึงมินแล้วก็รีอีคังยินอีกนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึง การไม่สามารถ ที่จะดูแลลูกทีมหรือว่านักเตะได้นะครับ แล้วก็ความไม่สนใจของจอเกนคริสมันเนี่ย ต่อการทำทีมอย่างมาก เท่าที่ควรนะครับในฐานะที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเกาหลี และเขาก็ยังใช้ เวลาในสหรัฐอเมริกานะครับในการไปรับจ็อบนะครับในการไป เป็น ออกทีวีนะครับ ในฐานะ กูรูทางด้านฟุตบอลอีกนะครับมันทำให้ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศเกาหลีเนี่ย ต้องพิจารณาครับเรื่องนี้ว่ามัน มันมันผิดหลักการมากไปพอสมควรยอม คือยอมที่จะจ่ายค่า ยกเลิกสัญญานะครับ จ่ายค่ายกเลิกสัญญาเป็นจำนวนเงินมหาศาลรู้สึกว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาททีเดียวนะครับ ให้กับจอร์เกนคลินส์มัน นี่ครับเป็นเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับกับ ทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งกำลังจะเดินทางอขออภัยนะฮะที่กำลังจะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และเขาจะต้องเดินทางมากรุงเทพเพื่อจะพบกับเราในอีกแมตช์หนึ่ง ก็คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองแมตช์นะครับเหย้าเยือน ที่เราจะพบกับเกาหลีใต้ ในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่สองครับ รอบสี่ทีมเนี่ย ที่เรากำลังจะเจอเกาหลีซึ่งเป็นนัดสำคัญ นะครับ ทีนี้นะครับมันมันก็มีการพูดคุยกันนะฮะอันนี้อันนี้เราเราเราพูดคุยกันในลักษณะเราเป็นแฟนบอลนะครับ ได้มีการพูดคุยกันถึงว่า ถ้าคำสั่ง ของทางสมาคมฟุตบอลแห่งเกาหลีเนี่ยออกมาเป็นทางการ อย่างจริงจังอย่างเป็นความจริงนะครับอันนี้เขาเกริ่นไม่ใช่ว่าจะต้องมีมาตรการลงโทษ คือคือสมาคมฟุตบอลแห่งเกาหลีเขากำลังเขาพูดเขาพูดเพียงว่าจะต้องลงโทษซนเฮงมินแล้วก็อีคังยินในฐานะ การผิดวินัยในการอยู่ในแคมป์ของนักเตะเกาหลีนะครับซึ่งเขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับในการทะเลาะเบาะแว้งกันลักษณะนี้ถือว่าเสียหาย เสียหายในภาพพจน์ ในอุดมคติของฟุตบอลเกาหลีอย่างยิ่ง ซึ่งสองซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็คือกำลังหลักนะครับตัวหลักของทีมชาติเกาหลีเลย นะครับ ทำให้ มีการประกาศออกมาจะต้องลงโทษซึ่งซนเฮงมินแล้วก็อีคังยินเดนเนี่ยก็ ไม่ได้ค้าแข้งอยู่ในเกาหลีนะคนหนึ่งอยู่อยู่ที่พรีเมียร์ลีก อีกคนหนึ่งอยู่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็ทำให้ มีแนวคิดว่าน่าจะเป็นการลงโทษในลักษณะที่ไม่เรียกเข้ามาติดทีมชาติอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาว อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้ามันออกมาในลักษณะว่าแน่นอนครับ แมตช์ที่จะเจอกับไทยเนี่ยเป็นแมตช์ แมตช์ใกล้ที่สุด ที่สมาคมฟุตบอลของเกาหลีเนี่ยจะต้องลงโทษสองนักเตะนี้ซูเปอร์สตาร์สองนักเตะนี้เนี่ย นะครับ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าถ้าสองคนนี้ไม่ได้มาแล้วเราเนี่ย จะเป็นยังไงมั่งถ้ามาเจอทีมชาติไทย นะครับคลิปนี้ผมจะพูดเรื่องนี้ครับว่า จะเป็นยังไงมั่งนะครับแล้วก็ทางจีนเองนะครับสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ย ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากครับที่เกาหลีทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะเป็นการ ไม่เต็มที่นะครับเหมือนเหมือนศักยภาพมันตกลงกับมาเจอกับไทยมันมีผลกระทบต่อจีนอย่างมากเลย ครั้งที่แล้วนะครับจีนพบกับเกาหลีมาแล้วนะครับแพ้เกาหลีไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะฮะ แล้วสองประตูที่ได้ได้มาจากซนเฮงมินนะครับเจอกับจีน เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกจีนแพ้เกาหลีไปสามประตูต่อศูนย์ ซนเฮงมินยิงไปสองประตูนะครับแล้วครั้งนี้มาเจอกับไทยแล้วไม่มีซนเฮงมินไม่มีอีคังอินเนี่ย ทำให้ ทางจีนเนี่ยไม่พอใจเกาหลีอย่างมาก ลักษณะเหมือนจะอ่อนข้อให้กับทีมชาติไทยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า แมตช์ที่จะเจอกับเราวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบหกที่ถึงนี้นะครับ ถ้าทีมชาติเกาหลี ไม่มีซนเฮงมินแล้วก็ไม่มีอีคังอินเนี่ย มันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนมาคอมเมนต์เนี่ยเป็นเป็นข้อความที่น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ มีคอมเมนต์มาพูดมันตรงกับใจผมครับเป็นลักษณะคำพูดที่ถูกต้องครับว่า ในภาพลักษณ์สายตาเราคือเกาหลีนี่เขาจะมี ความแข็งแรงนะครับมีความอึดความทน วิ่งได้ตลอดเก้าสิบนาทีไม่มีหมด ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็เทคนิคฟุตบอลก็อยู่ในระดับที่ อยู่ในระดับโลกนะครับพูดพูดตรงไปตรงมา แต่ทีนี้เวลาเรานึกถึงทีมชาติไทยเราเนี่ย เราจะเห็นรูปร่างของเราเนี่ยเล็กกว่าเกาหลีนิดหน่อย แล้วก็ไม่มีน้ำอดน้ำทนนะครับ มีความผิดพลาดเยอะในการเล่น แล้วก็เล่นไปได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบนาทีก็เริ่มจะหมดแรง อันนี้เป็นจุดด้อยที่เรา แพ้เกาหลีมาเรื่อยๆตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็กองหลังเราก็ไม่ค่อยดีมันรั่วด้วย นะครับการบุกของเกาหลีเนี่ยเขามีประสิทธิภาพอย่างมากมันทำให้ เราผูกปีแพ้ครับผูกแมตช์แพ้ผูกฤดูกาลแพ้เลยถ้าเจอเกาหลี แต่ไม่ใช่ว่า นะครับว่าเราไม่เคยชนะเกาหลีเราก็ชนะเกาหลีอยู่ครับเราก็เคยชนะเกาหลีในแมตช์ที่เราเอาจริงเอาจังนะฮะในแมตช์ที่เรา วิ่งลืมตายแล้วก็สามารถเอาชนะเกาหลีได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูณปัจจุบันนี้นะครับ คือคือมันเป็นเรื่องที่ผมพูดมานานแล้วครับเกี่ยวกับการมองเกมนะ คือผมเห็นเห็นพัฒนาการผมใช้คำว่าศักราชใหม่ของฟุตบอลไทยเริ่มวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อิชิเข้ามาเนี่ย นักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย วิ่งลืมตายเหมือนกันครับ เหมือนผมอ่านผมอ่านปฏิญญา ฟุตบอลหรือว่า Japan Way ให้ท่านฟังเนี่ย มันมีหนึ่ง หนึ่งในหัวข้อที่ผมอ่านมายกตัวอย่างเช่นนะฮะ นักฟุตบอลที่เป็นแดนมิดฟิลด์นะครับหรือเป็นแดนรับเนี่ย จะต้องสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงสนามได้ตลอดเวลาทั้งเกมตลอด เก้าสิบ นาทีครับ เราเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้นะเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่อิชิเข้ามาคุม ว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยเราเนี่ยวิ่งตลอด เก้าสิบ นาที ไม่เคยวิ่งได้ สิบ กิโลโดยอัตราเฉลี่ย สิบ กิโลนี่เห็นเยอะเลยครับ สิบ กว่ากิโลก็มีครับ ในในในแต่ละแมตช์แต่ละคนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าความเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเกิดขึ้นเยอะครับ และเราครองบอลแดนกลางน้อยลง และเราทำบอลในเกมที่จะได้ได้บอลปุ๊บเรา เราดันขึ้นรุกทันทีบ่อยขึ้น และแผงหลังเราเนี่ยก็รู้สึกเล่นละเอียดขึ้น เล่นละเอียดขึ้นการปรากฏตัวดีขึ้นแล้วก็มีการ วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างที่ผมว่าเนี่ยในแดนมิดฟิลด์คือมาช่วยเกมรับเติมเกมรุกเนี่ยมากขึ้น เป็นสถิติมาในการวิ่งของนักเตะเราก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันทำให้มันทำให้ผลการแข่งขันของเราเนี่ยออกมาดีครับ เราสามารถชนะและเสมอทีมที่มีแรงกิ้งสูงกว่าเราได้ เราจะมีพลาดเฉพาะแมตช์สุดท้ายที่เราไปแพ้แบบสูสี นะครับสองประตูต่อหนึ่ง ให้กับอุซเบกิสถานซึ่งในครึ่งแรกเนี่ยเราไม่ได้เล่นเกมรุกเลยเราโดนเขากดแต่ครึ่งหลังพอเราอัดเข้าคืนแล้วเราดันเขาคืนแล้วเนี่ยเราก็เราก็เหนือเขาอยู่เหมือนกัน และเราไปแพ้เขาหนึ่งลูกแค่นั้นเองครับ มันทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดตาชัดเจน แต่หลายๆคนที่คุ้นชินนะครับกับแนวการทำทีมในการบุก นะครับอย่างสนุกสนานเหมือนแต่ในอดีตเราหลังรั่ว แล้วไม่มีการวิ่งเติมเกมขึ้นมาวิ่งขึ้นวิ่งลงสุดสนาม เหมือนอย่างที่อิชิพาทีมชาติไทยทำในระยะนี้เนี่ย เราเลยไม่คุ้นตา เมื่อก่อนเราบุกสวยงามนะครับเราต่อบอลแดนกลางแล้วขึ้นทำประตู นะครับแต่เราวิ่งไม่ครบเก้าสิบนาที เราวิ่งไประยะหนึ่งแล้วเราก็เหนื่อยเราวิ่งไม่ตลอด นะครับระยะเวลาคือปฏิกิริยาในการเล่นในสนามเราเมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้ว ทุกวันนี้มันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่มากขึ้นคือมันยุคนี้ฮะ ยุคนี้ท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในในในไทยลีกว่ามีการวิ่งสูงขึ้น ทุกเม็ดทุกดอกนะครับการแย่งเอาบอลคืนนะครับการชิงเอาบอลคืนการเลี้ยงบอลกินตัวตัวต่อตัวการวิ่งขึ้นวิ่งลงสุดสนาม วิ่งตลอดเวลา นะครับทำให้มีการเติมเกมรับเติมเกมรุกกันอย่างสมบูรณ์เนี่ยนี่มันเป็นลักษณะฟุตบอลที่ทีมกำลังทำดังนั้นนะครับ ข้อด้อยของทีมชาติไทยที่บอกว่าวิ่งไม่ครบเก้าสิบนาทีตอนนี้ได้รับการแก้แล้วครับ ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองก็คือเรื่องกองหลังของเราที่มันรั่วบ่อยๆทำให้เกาหลีเขาทำโดยง่ายเนี่ย มันได้รับการแก้แล้วครับสองข้อแล้วนะครับ หนึ่งคือวิ่งไม่ครบเก้าสิบนาที สองคือเราถูกเกาหลีบุกจนแผงหลังเราขาด พังหมดเลยฮะ เราได้รับการแก้แล้วในยุคของอิชิอิ ดังนั้นนะครับ ผมยังคิดว่าสองประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว วันนี้นะครับหลังจากที่โค้ชมาซาทาดะอิชิอิ ได้มาคุมทีมชาติไทย จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยก็จะครบสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆเนี่ย ผมคิดว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ และเกาหลีเนี่ยที่จะมาไม่ว่าจะมีซนเฮืองมินกับอีคังอินหรือไม่เนี่ย ผมถึงบอกว่าผมอยากจะดูคู่นี้เหลือเกินว่า เราจะเป็นยังไง มันจะมีอยู่ข้อเดียวครับที่เราเป็นรองเขาตอนนี้นะครับ คือเราเป็นรองอย่างชัดเจนก็คือเรื่อง เทคนิคบอลความสามารถเฉพาะตัวซึ่ง เกาหลีเองเขามีตัวผู้เล่นที่อยู่ยุโรปนะครับอยู่ลีกใหญ่ๆหลายคน ซึ่งเขามีประสบการณ์อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเรา และ เกาหลีเองเนี่ยเขาผูกปีไปเตะฟุตบอลโลกครับ ไอ้เรื่องไปแข่งตามลีกใหญ่ๆนี่ก็ใช่ครับเขามีโอกาสปะทะกับตัวผู้เล่นในดีและที่สำคัญคือเขาไปแข่งฟุตบอลโลก ทำให้ตัวผู้เล่นเขาเนี่ยได้ไปปะทะกับทีมระดับโลกอย่างอเมริกาใต้นะครับอย่างเยอรมันอย่างอังกฤษอย่างฝรั่งเศสเนี่ย ทำให้เขาได้ปะทะกับทีมชั้นยอดของโลกเหล่านี้เนี่ย มันทำให้ประสบการณ์นักเตะเขาเนี่ยบางคนที่เคยไปเวิลด์คัพมาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นประสบการณ์ที่เหนือกว่าเรานะฮะนี่เองครับผมต้องบอกว่าเราต้องไปเวิลด์คัพครับ ถ้าเราไปเวิลด์คัพมันมันยิ่งกว่านักเตะเราได้ไปเตะอยู่พรีเมียร์ลีกอีก นะครับเพราะว่าโอกาสที่นักเตะเราจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศนะครับในการแข่งขันกับนักเตะระดับ world class เนี่ย เราอาจจะไปเจออันดับหนึ่งอันดับสองของโลกก็ได้ครับอย่างอาร์เจนตินา นะครับเราอาจจะไปเจอได้อย่างฝรั่งเศสเบลเยียมอย่างเงี้ยเราอาจจะมีโอกาสได้เจอนะครับ มันจะทำให้นักเตะเราเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมผัสเกม เช่นเดียวกันครับเกาหลีจะได้เปรียบของเราตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องว่านักเตะของเขาเนี่ยได้ไปสัมผัสเกมอยู่พรีเมียร์ลีกเป็นสัมผัสเกมอยู่กับลีกเอิง นะครับหรืออาจจะมีที่ลีกอื่นๆที่เป็นลีกใหญ่ๆเขามีโอกาสสัมผัสเกมเหล่านั้นแล้วเขาก็ประโยชน์ของการที่นักฟุตบอลเขาได้สัมผัสเกมที่เจอกับนักเตะระดับโลกเหล่านั้นน่ะ มันทำให้ทีมของเขาเนี่ยยกระดับทีมเขามาสู่ระดับทีมระดับโลกครับ ในทีมชาติเขาน่ะ ดังนั้นฮะตอนนี้ทีมชาติไทยก็เหลือก็เหลือแค่เรื่องนี้ครับ คือเรื่องเดียวคือพละกำลังการวิ่งเนี่ยเราพอจะ สูสีเขาได้ถึงแม้จะเป็นเป็นรองเขาแต่ผมคิดว่าพอสู้ได้ครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเก้าสิบนาทีเนี่ย เจอกันได้ครับชั่วโมงนี้ นะครับแล้วก็ กองหน้าเขาบอกว่าทะลุทะลวงเนี่ยโดยเฉพาะถ้าไม่มีซนเฮืองมินและไม่มีอีคังอินเนี่ย ก็ลองดูสิครับว่ากองหลังไทยตอนนี้ ลองดูได้เลยครับว่าคุณจะเจาะได้ไหม ในยุคอิชิเนี่ย นะครับข้อที่สองแล้วนะครับ ข้อที่สามคือประสบการณ์ระดับโลกเนี่ย มันจะช่วยตรงไหน มันจะช่วยส่วนใหญ่แล้วมันจะช่วยในแดนมิดฟิลด์กับแดนรุกครับ แต่ทีนี้แดนมิดฟิลด์กับแดนรุกมันจะมีผลกับแดนไหนเราคือมีผลกับแดนหลังเราไงครับ แดนรับของเราอะ แต่แดนรับของเรามันดีนี่ครับช่วงเนี้ย แล้วผมคิดว่า อิชิจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ผู้เล่นในเกมรับเราอะนะครับเห็นว่าจะเสริมตัวผู้เล่นเกมรับตัวสูงใหญ่เข้ามาก็ไม่รู้จะเป็นใครแหละครับก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นใคร โจนาธานเข็มดีจะได้เข้ามาไหม นะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าตัวผู้เล่นดีๆอย่างตัวยืนอย่าง ดอเลาะเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ไว้ใจได้แล้ว ก็จะมีปัญหานิดหน่อยคือพรรษาเนี่ยก็เล่นดีครับตัวใหญ่ด้วยแต่ ก็มีจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆให้เห็น ถ้าเกิดปิดจุดบกพร่องนี้ได้นี่จบเลยครับไม่มีใครทำประตูเราได้ง่ายหรอก และโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยแดนกลางแกจอมขยันเราหลายๆตัวเนี่ย แม้กระทั่ง มิเคลสันแม้กระทั่งสุภโชคนะครับ ก็ได้ไปช่วยเกมรับกันทั้งหมดเวลาเล่นเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงเท่านั้นแหละครับ วิ่งกัน วิ่งกันลืมตายเลยนะฮะนักเตะไทยทุกวันเนี่ย มีวินัยอย่างอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเขาวิ่งกันจริงๆนี่มันเป็นมันเป็นทีมที่น่าเชียร์มากสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยว่าตอนนี้เราจะไปลองแค่ประสบการณ์ประสบการณ์ในสนามของนักเตะเราทั้งนั้น แต่เราก็อย่าลืมว่านักเตะเราถึงแม้จะไม่ได้ไปค้าแข่งในฟุตบอลระดับโลกอย่างพรีเมียร์ลีก นะครับอย่างลีกของยุโรป แต่เราก็ยังมีนักเตะเราที่ ค้าแข่งอยู่ต่างประเทศในยุโรปอย่าง สุพนัท นะครับแล้วก็อย่างมิเคลสัน เรามีนักเตะที่ค้าแข่งอยู่ที่ เจลีก นะครับ อย่างสุภโชคสารชาติ นะครับแล้วก็มีอดีตนักเตะหลายๆคนที่ค้าแข่งอยู่เจลีกมาอย่างโชคชนนะครับอย่างโกอุ้มนะครับ อย่างเจชนาทิพย์นะครับซึ่งตอนนี้ เมสซี่เจเราก็ กลับมาในแมตช์แรกในไทยลีกก็แจ่มเหลือเกินครับลีลาผมคิดว่าเหมือนคนเหมือนคนไม่ได้รับบาดเจ็บนะ ลีลาเหมือนคนเล่นต่อเนื่องมาเลยสุดยอดมากครับสำหรับเจเรานะครับพร้อมครับพร้อมที่จะเจอเกาหลีแน่นอนเมสซี่เจ แล้วก็เรายังจะได้ธีรศิลป์แดงดาอีกคนหนึ่งครับที่เคยค้าแข่งกับเจลีกเนี่ย ธีรศิลป์เนี่ยเป็นตัวผู้เล่นที่ทรงคุณค่ามากกับทีมชาติไทยนะครับโดยประสบการณ์นะ ผมคิดว่าเป็นเดอะตุ๊กน้อยๆเลยนะครับเรื่องประสบการณ์เนี่ยในการเล่นแดนหน้าแล้วก็ เราจะเห็นว่าลูกแอสซิสต์ที่เขาให้สุพนัทยิงสิงคโปร์ในครั้งก่อนเนี่ยถือว่าเป็นลูกระดับ เหนือชั้นครับธีรศิลป์แดงดาเนี่ยเล่นฟุตบอลแบบไม่ต้องใช้แรงแล้วครับคือไม่ต้องลุยมากแต่ประสบการณ์ของเขาเนี่ยช่วยทีมได้เยอะมาก เขาค้าแข่งอยู่ที่เจลีกมาเหมือนกัน ดังนั้นน่ะสิ่งที่ผมพูดกำลังพูดตอนนี้คือประสบการณ์ทีมชาติไทยเราตัวผู้เล่นของเราเนี่ย ไม่ว่าจะค้าแข่งอยู่เจลีก นะครับอยู่ลีกเดนมาร์กหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่ยุโรปเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเอาจริงๆกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่น่ากลัวนะครับเกาหลีนี่พูดตรงๆนะ ทำไมถึงไม่น่ากลัวครับเพราะว่าตอนนี้เรามีอิชิอยู่นะครับ อิชิทำทีมแบบนี้แล้วเรียกศรัทธามาได้ขนาดนี้ครับความขยันขันแข็งการมองเกมที่ทะลุปูโป่งเนี่ย มันทำให้เราทุกคนเนี่ยรู้สึกอุ่นใจสบายใจแล้วก็นักเตะทุกคนมี passion ที่ดีมาก กำลังใจเราเป็นบวกอย่างมากครับในขณะที่เกาหลีตอนนี้ทีมแตกอยู่เนี่ย เจอกันรอบนี้ครับผมบอกไว้เลยครับไทยมีโอกาสชนะ ใครจะว่าอะไรก็ตามแต่แต่ผมช่องภคินชาแนลบอกไว้เลยครับเกาหลีก็ก็เกาหลีนะครับรอบนี้ จะมีซนฮึงมินหรือลีฮังอินมาด้วยหรือไม่เนี่ยผมไม่รู้ครับ แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็อาจจะเตะในบ้านเขาแต่วันที่ยี่สิบหกเจอกันแน่ครับ โอกาสที่เกาหลีจะทะลุเหมือนโดนมาเลเซียยิงอ่ะ ก็มีครับ ถึงเขาจะบอกว่าเป็นการแสดงเกาหลีการละครเพื่อจะให้ เพื่อจะเลี่ยงการพบกับญี่ปุ่นอะไรก็ตามแต่แต่ผมเห็นรอยรั่วของกองหลังเกาหลีครับ ทุกแมตช์เลยครับ ไม่ว่าจะเจอมาเลเซียไม่ว่าจะเจอจอร์แดนเนี่ยผมเห็นผมเห็นรอยรั่วหมดเลย เห็นปัญหาของแผงหลังเกาหลีและยิ่งมีปัญหากันในทีมแบบนี้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกาหลีมีปัญหาในการปลดโจเกนคริสมันเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่สังเกตคิดว่าเกาหลีมาตรฐานสูง คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะเวลาเรามองเกาหลี เรารู้สึกเราเรา เราชื่นชมเราเทิดทูนเขาเหลือเกินนะว่าเขามาตรฐานสูงแบบนั้นแบบนี้ แต่เวลาเราคิดถึงทีมชาติไทยเราเนี่ยเราด้อยค่าตลอดเวลา ผมไม่สนใจเรื่องเหล่านี้หรอกครับเพราะว่าตั้งแต่อิชิมาแล้วผมผมเริ่มพูดเกี่ยวกับ ความพิเศษสุดของทีมชาติไทยผมพูดมานานแล้ว นะครับผมพูดแรกๆก็ไม่มีใครที่จะเชื่อผมหรอก นะครับก็เหมือนกับผมอวยอ่ะมีบางคนบอกว่าผมอวยด้วยซ้ำไป แล้วเป็นไงบ้างครับตอนเนี้ยหลังจากทัวร์นาเมนต์นั้นมาเนี่ย ตอนแรกที่ผมพูดตั้งแต่แมตช์แรกๆที่เขาแข่งคือผมเขามีหลายคนว่าผมอวยถูกไหมครับ วันนี้เป็นยังไงครับทีมชาติไทย วันนี้เป็นยังไงครับการทำงานของอิชิมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหม เพราะฉะนั้นผมผมไม่สนใจหรอกคำพูดใดๆก็ตามแต่ ผมบอกไว้เลยว่านาทีนี้เนี่ยทีมชาติไทยไม่ ไม่ต้องกลัวเกาหลีเลยครับ ความรู้สึกของเราตอนนี้ในการเล่นของทีมชาติไทยเราตอนนี้โดยการคุมของอิชิเนี่ย ความรู้สึกของผมนะ ทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับเอเชียแล้วครับ เพียงแต่ว่า อิชิอิจะทำให้ทีมชาติไทยเราเข้าที่เข้าทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนวันไหนแค่นั้นเอง เขาจะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยลงตัวลงล็อกได้วันไหนแค่นั้นเอง และการลงตัวลงล็อกครั้งนี้มันจะเป็นการลงตัวลงล็อกระยะยาวเพราะเขาปูเขาปูแผนงานปูวิธีการเล่นมาแบบเป็นระบบหนักแน่นมาก เขาปูในระดับทัศนคติครับ เขาไม่ได้เล่นแบบวูบวาบแต่เขาให้ตัวผู้เล่นทีมชาติไทยเราเนี่ยมีระเบียบวินัยมีวิธีคิดมี passion ที่หนักแน่น และมันจะกลายเป็นลักษณะคล้าย Japan Way หรือ Thailand Way ที่ผมพูดคือมันจะเป็นตำรับเป็นสูตรเป็นคัมภีร์เลยในการเล่น ท่านคอยดูกันแล้วกัน ผมถึงบอกว่าเกาหลีก็เกาหลีเถอะครับ หัวจิตหัวใจตอนนี้เนี่ยไทยดีกว่า และการที่เปลี่ยนโค้ชแบบนี้เนี่ย ไม่มีโค้ชเทวดาคนไหนจะทำให้เกาหลีแบบผิดหูผิดตาขึ้นมาได้ภายในหนึ่งเดือนไม่มีทางครับ จับต้นชนปลายไม่ถูกก็เผื่อจะแย่กว่าเดิม ท่านอย่าบูชาและชื่นชมเกาหลีมากเกินไปนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเจอกันครับกับทีมชาติไทย คิดดูดีๆตอนนี้ใครนิ่งกว่าใครผมคิดว่าอิชิและทีมชาติไทยนิ่งกว่าครับ เกาหลีถึงแม้ว่าจะเป็นทีมระดับโลกตอนนี้ระส่ำระสายเหลือเกินครับและโค้ชที่มาใหม่เนี่ย ท่านคิดเหรอครับว่าจะมาจัดการแผงหลังที่รั่วทันภายในหนึ่งเดือน เรื่องแบบนี้เนี่ย มันต้องรู้และเก่งจริงนอกจากโค้ชคนนั้นจะเก่งมากๆเลย และการขาดซนฮึงมินแล้วก็ลีอีคังอินครั้งนี้เนี่ย จะมีโค้ชคนไหนจะมาเติมแนวรุกได้รวดเร็วขนาดนั้นผมก็จะรอดูเหมือนกันในระยะเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งผมรู้ว่ามาตรฐานเขาสูง มาตรฐานของสมาคมฟุตบอลเกาหลีเขาสูงแต่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่ามาตรฐานของสมาคมฟุตบอลไทยก็สูงเหมือนกัน สูงไม่ธรรมดาด้วย เรามีอย่างมีมีเขาไม่มีอย่างมาดามแป้งนะครับการเติมกำลังใจความเข้าใจเนี่ยเหมือนมาดามแป้งเขาไม่มีเหมือนเรานะ เขาไม่มีโค้ชศูนย์หน้าที่กุลีกุจอเหมือนเดอะตุ๊กนะครับพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน เขาไม่มีโค้ชที่ทุ่มเทแบบหามรุ่งหามค่ำเหมือนกับอิชิเหมือนเรานะครับ และที่สำคัญที่สุดเกาหลีเองเขาอยู่ในสภาวะภายในที่ค่อนข้างที่จะระส่ำระสาย ตอนนี้เราอยู่ในฐานะบวก นะครับคือนักเตะอย่างเจอย่างธีรศิลป์ของเรากลับมาแล้ว หัวใจกำลังใจใน ทีมชาติไทยเราในลีกไทยเราก็ดี นักเตะเราทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกบวกมีความรู้สึกกำลังอยากต่อสู้ อิชิเองเนี่ยเขาก็นิ่งกว่าเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับความนิ่งในการทำทีมในการโค้ช สิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผมคิดว่า มันไม่มีอะไรมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปที่ผมจะไป คิดว่าทีมชาติไทยจะเป็นรองเกาหลีมากมายขนาดนั้น อ่า ในมุมมองของช่องภคินชาแนลผมจะคิดว่า ครั้งนี้โอกาสที่เกาหลีจะแพ้เรามีสูงด้วย โดยเฉพาะในแมตช์ที่มาเจอเราที่ราชมังคลา แต่ทุกคนก็ยังเชื่อ นะครับเชื่อ คือยังยังเชื่อในในความเป็นเกาหลีใช่ไหมฮะก็มีเชื่ออยู่แค่นั้นแหละครับ มีเชื่ออยู่แค่นั้นแหละ เชื่อในความเป็นเกาหลีที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังเป็นทีมช้างศึกชุดเดิมใช่ไหมครับ ท่านก็เชื่อต่อไปครับ ผมออกจากตรงนั้นมานานแล้วครับ ผมออกจากจุดที่ท่านเชื่อมาเตือนกว่าแล้วครับ แต่ตัวท่านต่างหากที่ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะไม่ยอมลุกขึ้นมาเหมือนผม ตอนนี้ผมออกจากจุดที่ผมเคยเห็นทีมชาติไทยมาแล้วครับ ผมจึงใช้คำว่าศักราชฟุตบอลไทยเริ่มต้นใหม่แล้วแต่วันที่สิบสองมกราคม ที่ผ่านมาเนี่ยและผมจะพูดย้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนท่านเข้าใจว่าเราเปลี่ยนไปแล้วครับช้างศึกเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้ครับ